ตอนที่ 79 ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ลูกไม่เคยเห็นหรือได้ยินมาบ้างเลยใช่หรือไม่ว่าพ่อกับแม่นั้นไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งหรือกระทบกระทั่งถึงขั้นลงมือทุบตีกันเลยใช่ไหมแต่อาจจะมีบ้างเพียงเล็กน้อยก็เห็นจะเป็นแต่เรื่องขัดแย้งกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเท่านั้นแหละแต่มันก็เป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นและก็นานๆครั้งพ่อของลูกเขานับถือศาสนาเชนก็จริงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นคนที่เคร่งในศาสนาเท่าใดนักลูกคงจะดีใจหากจะได้รับรู้ว่าตอนนี้พ่อของลูกได้เปลี่ยนมาหันนับถือศาสนาพุทธแล้วเหตุที่จะให้เปลี่ยนมานับถือศาสนานั้นเพราะว่าในวัน หนึ่ง เป็นเวลาตอนเย็นมีสาวกของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งมาเยี่ยมแม่เองเวลานั้นแม่นี้นั้นยังไม่หายจากอาการป่วยดีนัก จึงเป็นเหตุให้ไม่สามารถสนทนาอะไรด้วยได้มากนักบิดาของลูกจึงต้องรับหน้าที่นี้แทนแม้เขาเองจะไม่ได้เลื่อมใสพระพุทธศาสนามากนักไม่มีความเลื่อมใสศรัทธานับถือพระสาวกแต่ด้วยหน้าที่ของเจ้าของเรือนชานที่ดีบังคับให้บิดาของลูกต้องอยู่สนทนาด้วยกันกับภิกษุรูปนั้นและเขาก็สนทนาอย่างสุภาพเรียบร้อยเมื่อสนทนากันจนหมดเรื่องกันแล้วแต่ภิกษุรูปนี้ก็ยังไม่เดินทางกลับพ่อของลูกจึงถามเรื่องเกี่ยวกับศาสนาและ ข้อ ปฏิบัติของพระสงฆ์โดยเขาได้เปรียบเทียบศาสนาพุทธว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าเห็นว่าหลักการและแนวประพฤติปฏิบัติของพระพุทธศาสนานั้นเมื่อเทียบกันกับศาสนาเชนแล้วการประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนาดูเหมือนจะหย่อนยานเกินไปไม่น่าจะทำเพื่อเป็นไปในการคลายกำหนัดและละแล้วซึ่งกิเลสได้ภิกษุท่านนั้นถามกลับว่า เพราะเหตุใดท่านจึงคิดเช่นนั้นพ่อของลูกกล่าวต่อว่าเช่นการฉันอาหารนมเนื้อปลาและอื่นๆเช่นเดียวกันกับที่คฤหัสถ์ทั้งหลายบริโภคและในบางครั้งภิกษุบางรูปอาจจะได้ฉันอาหารที่ดีกว่าของคฤหัสถ์เสียอีก ทั้ง ในด้านคุณภาพและปริมาณกลับกันพระในศาสนาเชนนั้นจะไม่บริโภคเนื้อสัตว์ไม่บริโภคนมสดและน้ำผึ้งการบริโภคอาหารแห้งก็จะค่อยๆลดลงเสมอทีละน้อยจนไม่บริโภคสิ่งใดเลยจนเป็นเวลาหลายๆวันส่วนเครื่องนุ่งห่มสาวกของโคดมก็มักใช้ผ้าแบบเดียวกันกับที่คฤหัสถ์ใช้กล่าวคือมีการใช้ผ้าป่านบ้างผ้าฝ้ายบ้างผ้าไหมบ้างจะแตกต่างจากของคฤหัสถ์ก็เพียงแค่รูปแบบหรือการตัดเย็บเท่านั้นในขณะที่พระในศาสนาเชนไม่อาลัยใยดีต่อผืนผ้าใดๆเลยมีกายเปลือยเปล่าการที่เหล่าสาวกของพระโคดมยังสละไม่ได้แม้เพียงเครื่องนุ่งห่มเช่นนี้จะไปสละ กิเลสต่างๆที่กระทำการละเลิกงดเว้นได้ยากยิ่งกว่าให้เป็นผลสำเร็จได้เช่นไรมาถึงส่วนเรื่องที่อยู่อาศัยทั้งพระโคดมและเหล่าภิกษุสาวกทั้งหลายล้วนอาศัยกันอยู่ในเสนาสนะอันมีบริกรรมดีทั้งฝาผนังประตูหน้าต่างบางครั้งได้อยู่ในโลหะปราสาทเลยก็มีในขณะทางด้านของท่านนิครนนาตบุตรและเหล่าสาวกไม่เคยประพฤติตนเช่นนั้นโดยมักอาศัยอยู่ในป่าเป็นนิจจะมาอาศัยในละแวกบ้านก็ไม่เคยเกินหนึ่งคืนยกเว้นช่วงฤดูฝนนี่เป็นสาเหตุให้ข้าพเจ้าได้กล่าวไปในตอนต้นว่าเมื่อเทียบกันระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาเชนแล้วการประพฤติ ปฏิบัติในพระพุทธศาสนาดูจะหย่อนยานจนเกินไปดูแล้วไม่น่าจะสามารถทำให้หลุดพ้นจากความกำหนัดและสละแล้วซึ่งกิเลสได้เลยภิกษุรูปนั้นกล่าวว่าจากคำกล่าวตามทัศนคติของท่านการประพฤติปฏิบุติเพื่อทำให้หลุดพ้นจากความกำหนัดและสละแล้วซึ่งกิเลสนั้นจะต้องเป็นไปด้วยจากการทรมานร่างกายอย่างเข้มงวดต้องบำเพ็ญตบะอย่างแน่วแน่เช่นการอดอาหารเป็นต้น เช่นนี้ใช่หรือไม่ปรเมศผู้เป็นสามีของนางพิมพิมานกล่าวตอบว่า ถูกต้องแล้วท่านผู้เจริญภิกษุรูปนั้นถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นอาตมาขอถามว่าสุขภาพทางกายถือเป็นเรื่อง สำคัญหรือไม่ปรเมศกล่าวตอบว่าย่อมต้องสำคัญท่านผู้เจริญภิกษุรูปนั้นถามต่อว่าถ้าเช่นนั้นแล้วสุขภาพทางจิตถือเป็นเรื่องสำคัญหรือไม่ปรเมศกล่าวตอบว่าย่อมต้องสำคัญท่านผู้เจริญภิกษุรูปนั้นถามมาต่อว่าถ้าเช่นนี้แล้วทั้งสองอย่างนี้อย่างไหนมีความสำคัญมากกว่ากันล่ะปรเมศคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า สุขภาพทางกายสำคัญกว่าท่านผู้เจริญภิกษุรูปนั้นถามต่อว่าเพราะเหตุใดอย่างนั้นหรือปรเมศกล่าวตอบว่าเพราะจิตใจที่สุขสบายย่อมอยู่ในร่างกายที่เป็นสุขหากร่างกายไร้ซึ่งเสียความสุขแล้วจิตใจย่อมจะ ต้องไร้ซึ่งความสุขไปด้วยเช่นกันท่านผู้เจริญภิกษุรูปนั้นกล่าวต่อว่าในเมื่อเป็นอย่างที่ท่านได้กล่าวมาเช่นนี้แล้วเพราะเหตุใดศาสดาที่ท่านนั้นบัถือจึงพอใจในการทรมานร่างกายให้ลำบากและยังสอนให้เหล่าสาวกกระทำเช่นนั้นด้วยเช่นกันในเมื่อร่างกายไร้ความสุขแล้วจิตใจย่อมไร้ซึ่งความสุขด้วยเช่นกันปรเมศกล่าวตอบว่า คงจะเป็นเพราะท่านจะเกรงว่าจิตใจที่มีความสุขอาจจะเพลิดเพลินไปในอารมณ์ต่างๆได้ท่านผู้เจริญภิกษุรูปนั้นกล่าวว่าในศาสนาของพระตถาคตเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติความสุขไว้หลายระดับด้วยกันเช่นความสุข ที่อาศัยความเพลิดเพลินในกามจะเรียกว่ากามสุขความสุขที่อาศัยการละความเพลิดเพลินในกามแต่อาศัยความพอในฌานอันสงัดจากกามจากอกุศลจะเรียกว่าฌานสุขซึ่งจะละเอียดประณีตขึ้นไปตามลำดับได้ถึง8ขั้นและประการสุดท้ายความสุขที่ไม่พึงความเพลิดเพลินใดๆแต่เกิดขึ้นจากการละแล้วซึ่งกิเลสทั้งหลายได้จะเรียกว่านิพพานสุขสำหรับความสุข ที่พึ่งพิงอิงอาศัยกามถือเป็นระดับชั้นล่างสุดในขณะที่ความสุขที่พึ่งพิงอิงอาศัยฌานถือเป็นระดับชั้นกลางและความสุขที่ไม่พึ่งพิงอาศัยสิ่งใดแต่เกิดจากการละแล้วซึ่งกิเลส ถือเป็นระดับชั้นสูงสุด